สวัสดีครับ เอ เอส Play พาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ชมกันถ่ายทอดสดฟุตบอล BYD Dolphin League สาม ครับโซนภาคเหนือ ในสัปดาห์ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ที่วสันต์เปลี่ยนจังหวะ แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้จับบอลได้ครับ คุณบุรุษขวายิงลูกนี้รัฐพลเซฟ โอ้โหสองเซฟ อีกทีนึงไม่เหลือครับ โอ้ต้องยิงสามทีครับ คุณบุรุษสวนเศษครับ ยิงประตูที่สามให้ตัวเองพาเจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ดูภาพช้าครับวสันต์เนี่ยเปิดเข้ามาครับ จับและยิงจังหวะแรกเนี่ยติดเซฟครับ จังหวะสองลวนซ้ำก็ติดเซฟอีกครับ แต่จังหวะนี้ยิงเรียกว่าลอดขาเลยครับมุดเสาเข้าไปเลยครับ รัฐพลนี่ก็ สุดจะป้องกันแล้วครับ เซฟได้สองครั้งติดครั้งที่สามนี่เอาไม่อยู่แล้วครับ เนี่ยปัดแล้วมันไม่พ้นลานซันโตสจังหวะต้องบอกว่าโชคช่วยเลยครับจังหวะปัดของรัฐพลเนี่ยมันมาเข้าทางกุลบุรุษอีกทีหนึ่งครับ ต่อครับกฤษณะจะเมียนการจะโยนเข้าไป โยนมาแล้วลูกนี้ไปเสาสองแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ต้องดูครับพุ่งเข้ามาสามคนครับใครโดนบอลเข้าประตูครับน่าจะเป็นลวนซานโตสแล้วครับ โอ้โหสองศูนย์ครับอุตรดิตถ์ เอฟ ซี ครับ ทิ้งห่างเขลางค์ยูไนเต็ดออกไปครับ ดูภาพช้าครับกฤษณะจำเนียนการนี่ ตั้งใจเลยครับยกไปเสาไกลครับ แล้วดูครับรัฐพลไม่ได้ขึ้นนะครับแล้วบอลตกมานี่มีทั้งกุลบุญหลุดมีทั้งลวนซานโตสเข้าไปหาบอลสุดท้ายเป็นลวนซานโตสครับชาร์จเข้าไปครับ สองศูนย์ครับ ถือว่าเป็นประตูที่สิบสี่ของ เปิดของโค้งไปเสาไกลลุยโคกเรียบร้อยครับสามศูนย์ครับลวนซานโตสครับไม่ล้ำหน้าด้วยครับ ทำคนเดียวสองประตูครับ โดนใบแดงไปก็ถือว่ากลับคืนสู่เกมครับแล้วก็บวกลูกสามได้ครับกฤษณะ มันจงโยนไปเสาไกลครับแล้วลวนซานโตสเนี่ยโขกลงพื้นครับโอ้โหลอดขารัฐพลเข้าไปเลย รัฐพลก็พยายามมาดักแล้วครับเอาไม่อยู่จริงๆครับ แล้วดูครับกฤษณะนี่สองแอสซิสต์ครับวันนี้ ดูว่าบอลโค้งๆเนี่ยตกที่น้ำหนักนี่เหมือนชั่งมาเมื่อเช้าเลยครับ โขกลอดขารัฐพลเข้าไปเลย ไม่ล้ำหน้านะครับอยู่ในลายครับและมีตัวประกบก็เอาไม่อยู่แล้วครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับหมดเวลาการแข่งขันครับ BYD Dolphin League สามโซนภาคเหนือครับ
ครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกม กำแพงเพชรนั้นเขี่ยจากขวาไปซ้ายครับ มาในชุดสีน้ำเงินครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ ขวัญชัยหนีไปแล้วแล้วเป็นทิเบตตียิงลูกนี้ แล้วยิงซ้ำอีกทีซ้ำอีกทีลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ กำแพงเพชร เอฟ ซี ครับ ดูครับ ขวัญชัยนั้นออกไปแล้วทิเบตยิงเรียดๆแล้วไปติดนะฮะ ปล่อยให้กับทางด้าน ขวัญชัยยิงอีกทีก็ ไปติดและซ้ำโดยทางด้าน สิทธิโชคแดงบุตรดีครับหมดสิทธิ์ครับเจนิพัฒน์โอ้โห ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ นี่ครับยืนยันครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสิทธิโชค
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ เอส Play นะครับขอต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล BYD Dolphin League สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เกมนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าแม่โจ้แชมป์เก่านั้นเล่นในบ้านนะครับต้องการสามแต้มเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาครับมีกำไร วิรพัฒน์หยอดลูกนี้ทางขวา มงตั้งลูกนี้อ้าวแล้วครับโอ้ยแล้วผู้ตัดสินชี้ไปที่อะไรเอ้าจัดตรงนี้ไม่ได้ ทำท่าจะเป่าแต่รอดูเพื่อความแน่ใจก่อนนะครับโอ้โห วีรพัฒน์ หยอดเข้าไปนะครับ นวพลมงตั้งเลยครับลูกนี้แล้วสำเริงเนี่ยครับคืนกันมาแล้วโดนสกัด ผู้ตัดสินน่าจะปล่อยลูกให้ได้เปรียบก่อนนะครับเพราะบอลมาที่ทองชัยนะครับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ จังหวะที่ สำเริงเนี่ย ส่วนผู้ตัดสินที่หนึ่งลักลัด หยอดนิ่มๆเลยโอ้โหลูกนี้เลือดเย็นสุดๆเลยเอาละครับแม่โจ้ได้ประตูที่ต้องการจนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาได้จากจุดโทษครับ โอ้โหเรียกว่า กลายเป็นประตูที่ห้าของดักลาสเฟเรราในฤดูกาลนี้ครับแล้วทั้งห้าประตูเนี่ยเกิดขึ้นในบ้านสนามแห่งนี้ทั้งหมดเลย โอ้โห ก็ถือว่าน่าเห็นใจทางฝั่งของนครสวรรค์สี่แควด้วยนะครับเพราะว่าไม่ฟาวใบไฟเดชไหลมาทองชัยเปิดกลับเข้ากลางไปแล้วซัดตรงนี้โอ้โห กลายเป็น super sub เลยครับท่านผู้ชม อ้าวไม่ได้ล้ำหน้า ล้ำหน้าครับสำเริงหานช่างครับจังหวะที่ แม่โจ้ได้ประตูที่สองเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับ มา สุพนัทนะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ เอส Play ขอต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล BYD Dolphin League สามที่ เจ็ด แล้วนะครับเราไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายนะ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเกมเริ่มแล้วเอาแล้วครับเชียงใหม่ ผู้ที่ไกลปาทานครับแต่โดนขอยิงทีมบ้านเกิดหน่อยครับซัดลูกนี้อ้าวเข้าเลยครับโอ้โหนั่นแหละครับไม่ทันขาดคำ มาอีกแล้วครับจอมยิงไกลจอมยิงนอกกรอบเขตโทษครับพิษณุศักดิ์ชื่นโบอินครับโอ้โห ดูครับ มองเหมือนจะเปิดนะครับแต่น่าจะหลอกด้วยสายตานะ ยิงเฉยเลยครับ โอ้โหประตูที่สี่ของเจ้าเคนะ มาแล้วครับ ธนวิทย์ ธนวิทย์เข้าซ้ายธนวิทย์ยังไม่ยิงธนวิทย์ซัดลูกนี้โอ้โหเอาจนได้ครับ มานั่นแหละครับธนวิทย์คำจ้อย พยายามอยู่ตั้งนานนะครับเท้าซ้ายของเจ้าตัว สำลิดผลจนได้แล้วครับกองหน้าจอมเก๋าวัยสามสิบสามปีน่าจะยิงยึกยักยึกยักอยู่ สองสาม จังหวะนะครับสุดท้ายก็เอาชนะเนี่ยครับ มาคนเดียวเลยครับโอ้โหลูกนี้ หลอกอยู่ สองสาม ครั้งก่อนที่จะซัดลูกนี้เข้าไป คือโดโรลิตาเขียวก็เหมือนเสียจังหวะด้วยเลยครับเหมือนจะโดนบังด้วยเนี่ยครับ หลบมา สองสาม คนโอ้โหแหวกมาได้ครับ แล้วหลอกทางด้านของเมธวินก่อนที่จะยิงเข้าไป ยิงลูกนี้โอ้โหนั่นแหละครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับพิษณุศักดิ์ชื่นบัวอินเหมาคนเดียวสองประตูในวันนี้จากลูกฟรีคิกทั้งหมดเลย ว่าเชียงใหม่ เอฟ ซี ในวันที่รูปเกมอาจจะตื้อๆตันๆแต่ยังมีเขาคนนี้ที่พลิกสถานการณ์ เอฟ ซี ได้สองประตูในเกมวันนี้จากฟรีคิกล้วนๆเลยแล้วคนยิงก็มีอยู่คนเดียวนี่แหละครับพิษณุศักดิ์ชื่นบัวอิน ยิงทีมบ้านเกิดอีกแล้ว โอ้โห